ห้าอันดับตัวละครสาย carry ที่คนเล่น roam เกลียดที่สุด ขอย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัว by เทพโรมมิ่งจัดอยู่ใน rank Commander นะครับอันดับที่ ห้า ยืมไปแล้วไม่ทอนเงิน ตัวละครที่เอาหมากฝรั่งมายิงใส่พวกเราแต่แม่งแรงชิบหาย เมื่อก่อนมันตัว late game ตอนนี้ต้นเกมแม่งโคตรแรงเลย ยิงทีกระจาย สิบ เมตรไอ้แม่ย้อย damage ต้นเกมก็นัดละ ห้าร้อย ไอ้สัตว์โคตรแรงเลย แต่พอ late game นะมันไม่ต้องยิงคนก็ได้ มันยิงป้อมและป้อมมันก็กระเด็นไปใส่คน สอง นัดคนตายเลยและเราก็ปกป้อง carry จากมันไม่ได้ด้วยเพราะมันสามารถเลือกโจมตีได้ แต่ข้อดีก็คือยังโดน stun ขัดได้อยู่ แม่มาทำตัวเป็นเด็กเนิร์ดเดี๋ยวมึงโดน burst หน้าแหกแน่อันดับที่ สี่ มีปืนสองกระบอกมันยิงได้มา สิบแปด นัด เจอทีไรต้องเอามีหน้ามาแก้ทุกที ต้นเกมก็ยังพอไหวอยู่หรอก late game มันชิบหายเลยแหละ เล่นก็ง่ายโกงก็โกง skill สองแม่งกันสถานะอีกไอชิบหายจะล้วงทีแม่งก็ล้วงไม่ตายโดนสวนตายหายอีก ulti แม่งก็นานเป็นนาทีเลยไอ้เหี้ย late game แม่งถ้ามันออกระบีดมาทีหน้าแม่งห้าตัวก็เอามันไม่ลงอ่ะแถมมันยิงไทยเก่งด้วยนะอย่าให้แม่งออกขวาน slow เด็ดขาดเลยนะมันเยอะยิงตั้งแต่บ่อน้ำยันม้าแม่มึงอะอันดับที่สามนี่เกม MOBA ไม่ใช่เกม Battle Royale มึงพก snipe มาไงไอตอนต้นเกมแม่งก็ซูมแรงชิบหาย carry กูตายหาหมดแต่พอกลางเกมแม่งได้มุรามาสะทีมแม่งยิงแทงเป็นหมูเป็นหมาเลยแม่งเจาะเกราะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังดีกว่า true damage แต่ถึงจะไม่มี true damage แต่แม่งก็มี skin true ไอ้เหี้ยอีกสิ่งหนึ่งที่โคตรจะเกลียดเลยก็คือ trap แม่งวางเต็ม map roam ก็ต้องไปเสียเวลาเก็บ trap ให้แม่งและ trap late game แม่งโอ้โหกินพื้นที่ไปครึ่ง map อะยิ่งเอลสูเลนกลางนะโอ้โหทั้ง L ซ้าย L ขวาในป่ากูยังไม่เว้นอะอีกอย่างหนึงแม่งหายตัวได้ด้วยตัวละครที่ต้องการ target ก็ทำอะไรมันไม่ได้แถมตอนมันหายตัวแม่งวิ่งไวชิบหาย ulti อีกอย่างหนึ่งแม่ง ulti ดีอย่างเดียวไม่พอแม่ง slow กูอีก
ถ้ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่งซูมแม่นชิบหาย
ยืนบังกันห้าคนแม่งยังยิงโดน carry กูแต่พอแม่งมาอยู่ฝั่งกูเท่านั้นแหละตีธรรมดาคืออะไรไม่รู้จักครับ อันดับที่สองวัยรุ่น taste ดีถ้ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วมีไอ้ยาเกาะอยู่เป็นหัวนะโอ้โหวิบวับอย่างกับ assassin เผลอๆแม่งไวกว่า assassin ด้วยซ้ำแถมเคียวงาเอะไม่จำเป็นด้วยเพราะว่ามันใช้ buff แดง
slow กูทีกูคิดว่าอยู่ในใจดูแต่ถ้ามันมาอยู่ทีมกูนะแม่งเอาไปยืนเลนท้ายแม่งก็เคลียร์
สุด
creep ไม่ได้ป้อมแตกแหกสลายอะไรก็ตายห่า
อันดับที่หนึ่งตัวละครที่ไม่มีความ make sense อยู่ในตัวเอง carry ที่แม่งไวกว่า tank และ assassin มันอาจจะไม่วิบวับเท่าเอเลกาดอร์แต่มันไทเก่งชิบหายแถม skill เดียวแทงตาย what the fuck จะเอา roam damage ไปก็สู้ไม่ได้ เอา roam สร้างจังหวะไปแม่งก็ stun ไม่ถึงกูต้องเอา roam support อย่างแบบอลิสหรืออาญาไปถึงจะเอาแม่งอยู่สุดท้ายทีมแม่งก็ไม่มีแท้งแล้วก็แพ้ไปและเป็นตัวละครเนี่ยที่ skill เหมือนกับการโจมตีธรรมดาคือ skill มึงติด force เขตได้ไงกูยังไม่รู้เลยเนี่ยเคียวกะเอะด้วยถ้า skill หนึ่งมึงคือการโจมตีธรรมดาแต่แม่งไม่สามารถเก็บ stack ให้กับมีน่าได้กูละงงไอ้เหี้ยแถม skill สองสามารถรู้ได้ด้วยว่ามีศัตรูในพุ่มแถมตัวไม่เล่นง่ายด้วยกูเล่นจนโล่ม่วงแล้วเนี่ยมึงสมควรอยู่อันดับที่หนึ่งจริงๆสำหรับตัวละครฆ่า tank tank ทุกตัวต้องเกลียดไอ้เหี้ยนี่แม้แต่อารัมยังไม่ชอบอะคิดดูเพราะตัวแม่งทิ้งระยะไงเคลียร์ creep ก็เก่ง teamfight ก็ดี stun ไม่มีแต่ซีซีโคตรหนักส่วนฮีโร่บางตัวที่ผมไม่ได้พูดถึงนะทุกคนอาจจะคิดว่ามันโหดอย่างเช่นแบบยอนอะไรพวกนี้ใช่ไหมเป็นตัวละครที่ลูดแทงเหมือนลูด carry คือยอนเนี่ยเวลามันยิงมันต้องอยู่นิ่งๆใช่ไหม
เราก็ไม่ต้องเข้าใกล้มันดิ มันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่ต้องไปรับ damage ของยอนจนหมดนะฮะ มันเป็นหน้าที่ของ assassin ที่จะต้องล้วงยอนให้ตายในชุดเดียว แล้วแค่วิ่งเข้าไปรับ damage สักนิดหน่อย แล้วมันก็ไทไม่ค่อยเก่งด้วยสำหรับยอนนะฮะ เพราะว่ามันวิ่งไทไม่ได้ไง แต่แค่ถ้าอยู่ใน fight ใหญ่แล้วมันยืนข้างหลังยิงฟรีเนี่ย มันยิงตายหมดทุกตัวนะครับผม ก็ให้ assassin ไปล้วงมันก่อนแค่นี้ก็จบแหละ ส่วนคาเฟนี่ที่ว่าไทเก่งนะฮะ แต่ว่าตัวมันไม่มี stun ไง มันเปิดจังหวะให้ใครก่อนไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยยังไม่ติดอันดับนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเราเจอคาเฟนี่เราหยิบโอเมน roam ไปเลยนะครับผมชนะแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์